จัดห้องให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นยังไง Ep สาม ไปดูกันนะครับ อย่างตัวอย่างบ้านนี้นะครับเนี่ยทางเข้าเข้าห้องแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบห้องคอนโด หรืออาจจะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์นี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ด้วยความที่ห้องนอนอยู่ด้านหน้านะครับนะห้องนอนอยู่ด้านหน้าตรงนี้ผิดไหมไม่ผิดนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือตู้ตรงนี้ครับตู้ตู้เก็บเสื้อผ้าที่อยู่ด้านหน้า ถ้าเอาตามจริงเนี่ยการมาวางในจุดนี้ถามว่าเป็นจุดที่เหมาะไหมจริงๆไม่ค่อยเหมาะครับ ตรงจุดนี้ควรจะเป็นที่เก็บของ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานทั่วไปมากกว่านะถ้าเกิดในกรณีคุณเอาเป็นเสื้อโค้ทนะครับก็เอาเป็นที่ hanging นะครับ hanging มาแขวนอยู่ในมุมนี้แทนก็ได้เช่นกันนะครับเพราะมันสามารถเอามาแขวนพวกเขาเรียกว่ากุญจงกุญแจอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งจะส่งผลดีในเรื่องของพลังงานดีๆ ดึงพลังงานดีๆเข้าบ้านได้ด้วยนะฮะที่น่าสนใจก็คือในจุดของห้องห้องซักล้างนะครับไอ้จุดนี้ครับควรจะต้องเอาประตูให้มีมิดชิดนะฮะไม่เปิดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันมีเรื่องของความชื้นที่มันจะส่งผลมาต่อสู่ห้องนอนซึ่งจะส่งผลเสียในเรื่องของสุขภาพ รวมถึงการเงินของคนในบ้านนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าจากที่ดูเนี่ยในจุดบ้านหลังนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะหนึ่งมันเป็นมุมที่ตรงกับประตูด้วยนะครับสองก็คือเป็นจุดสูงสุดของของบ้านนะครับการหันเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หันออกหน้าบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่จะดีที่สุดก็คือให้เห็นให้เหมือนกับพอเราเข้าประตูมาแล้วเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับเพราะว่าเราลองไปสังเกตดูหลายๆที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอเป็น feel นี้ ซึ่งมันเขาเรียกว่าปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนั่นเองนะครับรวมถึงถ้าตัวของห้องครัวตรงนี้ถือว่าค่อนข้างพอดีเลยสำหรับคนที่อยู่แบบคนสองคนเนี่ยห้องนี้ถือว่าเป็นอะไรที่อยู่เย็นเป็นสุขมากๆเลยแค่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตู้นิดหน่อยให้มันมีกระจกมานิดนึงแค่นี้ก็จะทำให้บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วครับ